การแข่งขัน MotoGP สนามที่ 13 นะครับ ก็ เพิ่งผ่านการ qualify ไปหมาดๆเมื่อคืนวันเสาร์นะครับ ก็ถือว่าจบลงด้วยผลการ qualify ที่ อาจจะผิดคาดไปสักเล็กน้อยนะครับ เมื่อนักแข่งดูคาติ 2 คนนั้นก้าวขึ้นมาคว้า grid start แบบ 1-2 ในแถวหน้า grid ที่ 3 เนี่ยเป็นของ ฟาบิโอกาตาโร่นะครับขณะที่มาร์คมาเกสโดนเขี่ยลงไปอยู่ในแถวที่ 2 อยู่ใน grid ที่ 4 ดังนั้นพรุ่งนี้สถานการณ์ต่างๆ จะเข้มข้นอย่างแน่นอน ส่วนตอนนี้เรามาไล่เรียงดูสถานการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในรอบ qualify ที่เพิ่งจบลงไปเมื่อสักครู่นี้กันครับ ในรอบ Q1 ครับมาเลย รอบ Q1 เนี่ย เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์สำคัญมากนักนะครับไม่มีการพลาดล้มที่รุนแรงแล้วก็ไม่ได้มีจุดเปลี่ยนอะไรสำคัญนะครับหลายคนจับตาดูว่านักแข่งหมายเลข 12 มาริกเบียเลสที่ได้เริ่มต้นใหม่กับสังกัด อาพิเลียเลสซิ่งเนี่ยเขาจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน วันนี้มาริกเบียเลสครับก็ต้องมาเหนื่อยในรอบ Q1 ก่อนเนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับกับรถการจับรถในสุดสัปดาห์แรกมันเป็นงานยากของนักแข่งทุกคนนะครับเมื่อย้ายค่าย และยิ่งจากสูบเรียงมาเป็นสูบ V ด้วยเนี่ยมาริกเบียเลสเจองานหนักแน่นอนแต่เวลาของเขาเนี่ยก็ตามหลัง teammate อยู่ไม่ถึง 1 วินาทีถือว่าไม่ได้เลวร้ายมีสัญญาณที่ดีพอสมควร เอาล่ะทีนี้มาสรุปผลในรอบ Q1 กันก่อนครับ Q1 เนี่ยมีโยฮันซาโก้นะครับที่คว้าอันดับที่ 1 ไป ซาโก้เป็นหนึ่งในคนที่ ทำความเร็ว Flying Lap ได้ดีแต่ช่วงหลังมาเนี่ยพอเปิดครึ่งฤดูกาลหลังมาผลงานไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับแต่ยังคงที่จะติด 1 ใน 2 ของการ qualify รอบ Q1 นะครับอีกคนหนึ่งก็คือแบรดบินเดอร์นั่นเองแบรดบินเดอร์นักบิดแอฟริกาใต้จาก KTM ครับ2คนที่ผ่านเข้าสู่รอบ Q2 ไป ก็ไปลุ้น grid กันต่อ 12 อันดับกับคนที่รออยู่ 10 อันดับแรกนะครับ ทีนี้ก็มาไล่กันดูนะครับอันดับที่3เนี่ยเป็นของ EK Lecuona 4 Alex Marquez ครับ5 คาร์ล ครัชโล ครัชโลโดดเด่นมากในวันแรกครับแต่พอเข้าสู่วันที่2เนี่ยนักแข่งหลายๆคนเริ่มจะเซต เรื่องของ Flying Lap ลงตัวแล้วครัชโลก็มาอยู่ตรงนี้พรุ่งนี้ได้ออกตัวจาก grid ที่15 16เนี่ยนะครับดานิโลเปตุชชีก็มาต่อที่ 17 ลูก้ามารินีมิเกลโอลิเวราแล้วก็มาริกเบียเลสครับเบียเลสยังต้องเหนื่อยต่อนะครับแต่ไม่เป็นไรเริ่มต้นได้ดีพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีหนึ่งว่าในการแข่งขันที่จะต้องดวลความเร็วในเงื่อนไขของการแข่งขัน race จริงๆนะครับระยะทางจริงๆเนี่ยมาริกเบียเลสจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนจะเก็บแต้มได้หรือไม่ในการแข่งขันกับไอพิเลียนะครับ ส่วนคนที่ยังต้องปรับปรุงเยอะพอสมควรเลยครับอเล็กซ์รินแชมป์ปีที่แล้วนะครับที่มอเตอร์แลนด์อารากอนแล้วก็ขึ้นโพเดียมอันดับที่ 2 ไม่ดีเลยครับได้ออกตัวจาก grid ที่ 20 ครับเดอะด็อกเตอร์วาเลนติโนรอสซี่และเจคดิกสันครับกอดคอกันอยู่ในอันดับที่ 11-12 ครับ ถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆสำหรับรอสซี่แล้วก็ต้นสังกัด SRT ครับ ปีหน้า SRT ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับแล้วก็พวกเขาจะประกาศ รายละเอียดด้าน รายละเอียดของทีมนะครับในการแข่งขันที่มิซาโน่นั่นเองก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะเปลี่ยนชื่อทีมเป็นอะไรนะครับแล้วก็ การแข่งขันในปีหน้าพวกเขาจะใช้ line-up ไหน เอาละทีนี้มาดูสถานการณ์ในรอบ Q2 กันครับ อย่างที่ทราบครับ2นักแข่งที่ผ่านเข้ามานะครับนั่นคือโยฮันซาโก้ครับ เนี่ยครับรอบ Q2 เนี่ยก็เป็นโยฮันซาโก้ที่ผ่านเข้ามาพร้อมกับแบรดบินเดอร์นะครับตรงนี้เป็นการแบ่งแยกให้ดูว่า Q1 แล้วก็ Q2 มีใครบ้าง มาไล่เรียงกันดูนะครับ โยฮันซาโก้ได้ผ่านมาด้วยอันดับที่1นะครับก็ คือนักแข่งที่พอผ่านเข้าจาก Q1 มา Q2 เนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าจะต้องเสียเวลาในการ setting รถเพิ่มเติมนะครับ แต่มองในแง่ดีพวกเขาก็มีเวลาในการซ้อมก่อนหน้าในการทำ race pace นะครับ แล้วมาดูตรงนี้ครับมาริกเบียเลส น่าเสียดายที่ ยังคงต้องค่อยๆปรับตัวไปครับเวลาช้ากว่าโยฮันซาโกอยู่ 0.471 ครับก็ได้ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 19 ไปนะครับ ส่วนคนนี้แบรดบินเดอร์ครับโอ้โหเหนื่อยจัด หิวครับกลับมาเข้า pit มาครับ ขอกล้วยไว้ก่อนเลยครับ ต้องเติมพลังงานหน่อยครับสำหรับนักกีฬา ดูครับน่าเครียดมากเคี้ยวตุยๆเลยครับโอ้โห นี่คือแบรดบินเดอร์ครับ นี่คือภาพ ในตอนของรอบ FP4 นะครับที่ทาง MotoGP นั้นเขาจับมาให้ดู จังหวะโค้ง 15 ที่ มาร์ค มาเกสเนี่ยขี่ไล่ตามอเล็ก เอสปาการโรนะครับ ก็ เขาก็จับให้ดูเรื่องของอัตราเร่งนะครับ อัตราเร่งรถของ Honda ยังดีกว่ารถของ Aprilia อยู่ มาต่อตรงนี้ครับ แล้วก็ในรอบของ Q2 เองเนี่ยมันไม่ได้มีจุดเปลี่ยนอะไรมากมายมาเปลี่ยนในช่วงท้าย เท่านั้นเองที่นักแข่งดูคาตินั้นแรงขึ้นมานะครับก็กลายเป็นคนนี้ครับ ฟรานเชสโก บันยาย่าที่คว้าโพไปครอง นะครับแล้วก็เป็นการคว้าโพลครั้งที่ 50 ให้กับดูคาติในการแข่งขันพรีเมียร์คลาสของ MotoGP ได้ที่นี่นะครับนั่นคือที่มอเตอร์แลนด์อารากอนนั่นเอง เนี่ยครับเปโก้บันยาญ่าครับแจ็คมิลเลอร์ก็เข้ามาแสดงความยินดีกับ teammate ของเขาครับ คือ2คนนี้เนี่ยได้ grid อันดับที่1และ2ด้านข้างนั้นก็เป็นฟาบิโอกาตาราโรครับ ทีมงานเข้ามาแสดงความยินดีครับเปโก้บัญญาญา นี่คือภาพมุมบนนะครับให้ดู grid สตาร์ทด้านข้างนั้นเป็นฮอเก้มาตินนะครับฮอเก้มาตินเป็น รถแข่งจากทีมอิสระที่ grid สตาร์ทดีที่สุด grid ที่1เนี่ยก็เป็นของเปโก้บัญญาญานะครับดูคาติ grid ที่2แจ็คมิลเลอร์ครับ ดูคาติเช่นเดียวกันนะครับ grid ที่3เนี่ยฟาบิโอกาตาโรยามาฮ่า M1 และนี่คือผลการ qualify ครับที่เพิ่งจบลงไปเมื่อสักครู่นี้ ฟรานเชสโกบัญญาญาครับ1นาที 46.322 วินาทีนะครับเวลาตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คว่าเป็นการทำลายสถิติเวลาต่อรอบเดิมของมาร์คมาเกสด้วยหรือไม่ เราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่า <coughs> ตัวของมาร์คมาเกสเองเนี่ยในปีนี้เขาเองก็ มีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ ยังคงไม่สามารถฟื้นตัวกลับมาได้อย่างเต็ม 100% ก็นี่เลยครับ เป็นเวลาใหม่นะครับสถิติ all time lap record เลยนะครับฟรานเชสโกบัญญาย่าครับทุบสถิติเดิมของมาร์คมาเกสลงไปอย่างราบคาบ นาที 46.322 ครับนั่นคือเวลาที่ฟรานเชสโกบัญญาย่าทำได้ grid ที่ 2 เป็นของ teammate ครับแจ็คมิลเลอร์นาที 46.688 วินาที เวลาค่อนข้างห่างอยู่พอสมควรเลยครับ 0.366 อ่ะ เราไม่ได้เห็นเวลาในการ qualify ห่างขนาดนี้มานานแล้วนะครับดังนั้นสนามนี้มันบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างมาก นะครับ setting ของฟรานเชสโกบัญญาย่าทำได้ดีเหลือเกินทำลายสถิติของมาร์คมาเกสและห่างจาก teammate ของเขาที่อยู่ grid ที่ 2 ถึง 0.366 วินาที grid ที่ 3 ครับ จ่าฝูงบนตารางแชมเปี้ยนชิพฟาบิโอกาตาโรจาก Monster Energy Yamaha MotoGP ครับ เวลาที่ทำได้ ตามหลังเปโก้บัญญาย่าอยู่ 0.397 วินาที แต่เวลาของกวาตาโร่ ก็ใกล้เคียงกับแจ็คมิลเลอร์มากเลยนะครับคือตามแจ็คมิลเลอร์อยู่แค่เพียง 0.031 เท่านั้นเอง ส่วนมาร์คมาเกสได้ออกตัวจาก grid ที่ 4 นะครับนาที 46.736 ครับตามบัญญาย่าอยู่ 0.414 วินาที grid ที่5ฮอเก้มาตินร้อนแรงต่อเนื่องออกตัวใกล้กันอีกแล้วครับหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ดราม่าขึ้นอีกสำหรับมาร์คมาเกสกับฮอเก้มาติน grid ที่ 6 ครับอเล็กเอสปาการโรยังร้อนแรงต่อเนื่องครับ มาติดตามกันดูว่าสนามนี้เขาจะพาอพิเลียขึ้นโพเดียมได้อีกครั้งหรือไม่ และนี่คือ home race ของเขาด้วย grid ที่ 7 แชมป์โลกคนปัจจุบันครับโจอันเมียจากทีม Suzuki Ecstar ครับยกระดับผลงานขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่ว่าเวลาต่อรอบในการ qualify ตามหลังเจ้าของ pole ถึง 0.84 เลยนะครับห่างค่อนข้างเยอะเกือบ 1 วินาที grid ที่ 8 เป็นของโปเอสปาการโรครับ grid ที่ 9 เอเนียบาสเตเนนีสนามนี้จับตาดู rookie คนนี้ไว้ให้ดีครับจากอวินเทียเอสปอนโซรามาเอเนีย เจ้าของรถแข่งหมายเลข 23 ครับสถิติค่อนข้างดีเลยครับตามผู้นำอยู่ 0.956 วินาที แล้วก็ทำเวลาต่อรอบทุกช่วงเนี่ยทำได้ดีเหลือเกิน grid ที่ 10 ครับโยฮันซาโก้ครับทะลุขึ้นมาจาก Q1 ครับ 11 เนี่ย 11 เป็นของทางด้านทาคาอากินาคากามิครับ นักแข่ง Honda อีกคนหนึ่งครับ 12 แบรดบินเดอร์ครับพลังกล้วยหอมช่วยไม่ได้ในรอบ Q2 ครับได้ออกตัวจาก grid ที่ 12 ก็มาไล่ดูตรงนี้ครับต่อจากนักแข่งที่ไม่สามารถเข้าสู่ Q2 ได้ครับ grid ที่ 13 อีเคเลโกนา14 อเล็กซ์มาเกสครับ 15 คาร์ลครัชโล 16 ดานิโลเปตุชชีครับ 17 เนี่ยเป็นของลูก้ามารินี grid ที่ 18 ครับมิเกลโอรา 19 ครับสุดหล่อคุณพ่อลูกอ่อนครับหมายเลข 12 มาริกเบียเลสจะได้ออกตัวใน grid ที่ 19 ในวันพรุ่งนี้กับสนามแรกที่เริ่มต้นกับอาปิเลียมาลุ้นกันดูส่งแรงใจแรงเชียร์ให้เขาครับมันจะทำให้อุณหภูมิการแข่งขันนั้น มีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆอเล็กซ์วินครับแชมป์ปีที่แล้วเจ้าของโพเดียม 2 ครั้ง ที่อารากอนครับโอ้โหสนามนี้ น่าใจหายครับเจอปัญหาอะไรครับแถม ที่ซิลเวอร์สโตนสนามล่าสุดเนี่ยเขาก็ ขึ้นโพเดียมมาด้วยนะ เกิดอะไรขึ้นกับอเล็กซ์วินครับเดี๋ยวต้องมาดูว่า เมื่อเข้าสู่การแข่งขันจริงจะสามารถ recover อันดับขึ้นไปอยู่ใน top 10 หรือ top 5 ได้หรือไม่ 21-22 ครับ คู่หูต่างวัยจาก ปิโตรนัสยามาฮ่า SRT ครับเดอะด็อกเตอร์วาเลนติโนรอสซี่แล้วก็เจคดิกสันครับ รีดความเร็วไม่ขึ้นเลยครับรอสซี่ ก็ต้องให้กำลังใจกันไปครับเหลือ 6 สนามสุดท้ายในอาชีพนักบิดของเขา กำลังจะ retire แล้วนะครับสิ้นฤดูกาลนี้ และนี่คือ เวลาในแต่ละ sector ครับเป็น Ideal Lap Time ก็เป็นทางด้าน sector 1 รถของ Yamaha ครับฟาบิโอ กวาตาโรให้ดูตรง sector 1เนี่ยเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ ทางฝ่าย ถ่ายทอดสดเขาก็ทำ CG ออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ sector 1เป็นของรถแข่งสีน้ำเงิน Yamaha ครับ รองลงมาก็เปโก้บัญญาญาแล้วก็โปเอสปาการโร sector ที่ 2 ครับเป็นของดูคาติ บัญญาย่านั่นเองครับต่อด้วยโจอันเมียแล้วก็ ฟาบิโอกาตาโร่นั่นเอง sector ที่ 3 แจ็คมิลเลอร์ครับ ต่อด้วย ฟาบิโอกาตาโรแล้วก็ฟรานเชสโกบัญญายา sector 4 เป็นมาร์คมาเกสครับ มาร์คมาเกสทำเวลาได้ดีมากจริงๆใน sector ที่ 4 ดังนั้นตรงนี้อาจจะเป็นท่าไม้ตายของเขาในการแข่งขันจริงๆนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันดู แล้วมาร์คมาเกสเนี่ยในการซ้อมรอบ free practice ที่ 3 ก็พลาดล้มไปด้วย คือล้ม 2 ครั้งแล้วนะครับ แต่ละครั้งก็รถแข่งค่อนข้างที่จะพังยับเหมือนกัน แต่ยังดีที่ในรอบ qualify เขาสามารถออกสตาร์ทใน grid ที่ 4 ซึ่งอยู่ในแถวที่ 2 ได้ไม่เลวร้ายเกินไป เรามาดูในจอตรงนี้ครับ ตรงที่เขียนว่า Ideal Lap Time นะครับ Ideal Lap Time หมายความว่าไง Ideal Lap Time คือเวลาที่เร็วที่สุดแต่ละ sector เอามารวมกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เร็วที่สุดแต่ละ sector อยู่ที่นาที 45.966 เร็วกว่า Fastest Lap ที่ทำได้โดยเจ้าของ pole อย่างฟรานเชสโก บันยาย่าอยู่ 0.357 วินาที นะครับ ก็ถือเป็นเวลาที่ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว ขณะที่สถิติใหม่ในวันนี้ถูกเซตขึ้นมาแล้วครับ โดยฟรานเชสโก เปโก บันยาย่านะครับพ่อหนุ่มคนนี้นั่นเองครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีจริงๆครับเปโก บันยาย่า นั่นคือผลของการจัดอันดับสตาร์ทของ MotoGP ในสนามที่ 13 ครับ Motorland Aragon จบลงไปเมื่อสักครู่ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็นนะครับว่าทิศทางของการแข่งขันมันจะออกมาในแบบไหน